เรือนล้านนาอายุเก่าแก่เกินร้อยปีที่เคยทรุดโทรม ปัจจุบันได้รับการต่อเติมซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพดีจนน่าอยู่ ด้านหลังของตัวเรือนได้ปรับปรุงกว้างขวางยิ่งขึ้น ให้ลงตัวเหมาะกับรสนิยมตามยุคสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายอารยธรรมล้านนาไว้อย่างเต็มภาคภูมิ นริศก็ได้อาศัยอยู่ที่เรือนหลังนี้ ส่วนตึกใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ นริศตั้งใจว่าคงเสร็จทันครอบครัวภาลินีคู่มั่นจะได้มาอยู่อาศัยกัน ถ้าเธอต้องการย้ายตามเขามาอยู่เชียงใหม่จริงๆ นึกถึงคู่มั่นและใครต่อใครที่อยู่กรุงเทพแล้ว นักโบราณคดีหนุ่มถึงกับซึมไปเลย ยืนเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างอยู่นานกว่าจะนั่งลงตรงเก้าอี้ไม้ แสงสว่างจากโคมไฟตั้งโต๊ะ ส่องสว่างเฉพาะตรงโต๊ะเขียนหนังสือของนริศเท่านั้น ตรงประตู จึงเห็นกลุ่มแสงประหลาด ตรงเงามืดนั้นอย่างถนัดชัดเจน จนเขารู้สึกแปลกใจ เธออีกแล้วหรือ ชายหนุ่มนึกเอะใจขึ้นมาครามครัน เมื่อเห็นร่างลางๆของเธอ ยังรู้สึกแปลกใจมากกว่าทุกครั้งที่เคยพบเจอเธอ ถึงขั้นตกตะลึงจ้องมองไม่กระพริบตาเลยทีเดียว เมื่อร่างในชุดสีทองลอยมายืนด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย ห่างจากเขาเล็กน้อย เจ้าชายอินทรพิชิตชัยถึงเวลาที่เราต้องได้พบกันเสียที ข้ารู้ว่าเจ้าจำข้าไม่ได้ แต่ข้าก็อยากให้เจ้าจำข้าได้ และรู้จักข้า เสียงนั้นเย็นจะเยือกกระชากหัวใจให้หวาดผวาได้เหมือนกัน ภาพที่ปรากฏตรงหน้าหากเป็นบุคคลอื่น เมื่อได้ประสบพบเจอเขาแบบนี้ ก็ต้องตกใจกลัวช็อกไปเลยก็ว่าได้ แต่นริศเคยเห็นสาวปริศนาผู้นี้มาก่อน จึงพยายามนึกให้เป็นเรื่องตลกขบขันปลอบใจตัวเอง แล้วฝืนใจทักทายอย่างอารมณ์ดี วันนี้คุณมาแปลกนะ มาเล่นกลให้ผมดูหรือ รู้สึกคุณจะทำอะไรแปลกๆทุกครั้งที่เจอกัน ยังแอบเข้ามาในห้องผู้ชาย สาวตรงหน้าโต้กลับทันที ข้าไม่ได้เล่นกล ข้าเป็นเทวีสวรรค์ ชื่อรุ่งรัศมี ส่วนเจ้าคือเจ้าชายอินทรพิชิตชัย นริศหัวเราะงอหายขำกลิ้ง ชี้ตัวเองถามล้อๆ ผมเนี่ยนะเป็นเจ้าชาย คุณเทวี นริศยังเรียกชื่อเธอสั้นๆง่ายๆ แล้วรีบตัดปัญหา เอาอย่างนี้ละกัน คุณอย่ามาเล่นอะไรที่ตลกแผลงๆ ปลุกๆโผล่ๆเป็นนินจาแบบนี้เลย ต้องการอะไรบอกมาตรงๆ จะได้ช่วยเหลือกัน ผมไม่ตลกด้วยนะคุณ ผมอยากนอน พรุ่งนี้มีงานแต่เช้าด้วย พูดไม่พูดเปล่า ชายหนุ่มเดินไปที่เตียง ล้มตัวลงนอนทำเป็นไม่สนใจเธอ ทว่า จู่ๆ นริศก็ง่วงนอนขึ้นมาฉับพลันทันใด อยากจะลุกก็ลุกไม่ขึ้น เหมือนมีมือเป็นร้อยเป็นพันมากดทับตัวเขาเอาไว้ และแล้ว ดังใครกระชากดวงใจออกจากร่างอย่างแรง นริศรู้สึกเจ็บแปลบไปทั่วสารพางกาย ร่างทั้งร่างเบาหวิวหลุดลอยไป คล้ายตัวเองกำลังเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางม่านหมอกบางเบา สติสัมปชัญญะเลื่อนลอย ความรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่นานมาก มารู้สึกตัวอีกที เห็นตัวเองอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร นริศมองรอบกายอย่างงุนงง ที่นี่ที่ไหน มาที่นี่ได้อย่างไร ถามตัวเอง แต่ก็ตอบตัวเองไม่ได้อยู่ดี พอกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้หอมที่เคยคุ้นโชยมาแตะจมูกเท่านั้น ความจดจำเริ่มผุดขึ้นในสมองทันทีทันใด นับเป็นเรื่องแปลก ที่นริศรู้สึกดีใจเหมือนฟ้ามาโปรด เมื่อเห็นร่างระหงสวยสง่าเยี่ยงนางพญาของอิสตรีนางนั้น เคลื่อนกายอยู่ห่างออกไป แต่กลับทำหน้านิ่งเฉย เมื่อสาวสวรรค์มายืนใกล้ๆ ทำเอาเธอน้อยใจพูดว่า ข้าขออภัยที่พาเจ้ามาที่นี่ ข้าต้องการฟื้นความทรงจำให้เจ้า ที่นี่เมืองของเจ้าชายอินทรพิชิตชัย เพื่อเจ้าจะจำตัวเองได้ จำข้าได้ หนุ่มจากแดนไกลยังเฉยเมย ทำหน้าไม่ยินดียินร้าย สาวสวรรค์จึงคว้าข้อมือหนุ่มจากแดนไกล วืดเดียว ทั้งสองก็เดินปลออยู่บนถนน ในเมืองหลวงสมัยโบราณแห่งหนึ่ง รุ่งรัศมีได้พานริศไปยังพระราชวัง ซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้าชายอินทรพิชิตชัยมาก่อน คิดว่าองค์ชายอันเป็นที่รักของเธออาจจะจดจำอดีตได้ แต่เทวีสวรรค์ก็ผิดหวัง ไม่มีวี่แววชายคนรักจะผูกพันกับความหลังอีกเลย เธอจึงพาเขาไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นสถานที่ที่เจ้าชายชอบไปประทับแรมบ่อยครั้ง สภาพธรรมชาติเป็นใจ ทำให้นริศสดชื่นขึ้น ไปยืนตรงหน้าผาชูมือร้องวูวู ก้องผาสะท้อนไปมา ทำตามเทวีสวรรค์ที่ทำให้ดู ทำให้ผู้พามาดีใจ นึกว่าชายที่ตนรักคงเริ่มจดจำอะไรได้บ้าง แต่แล้วเธอก็ต้องผิดหวัง และยังตกใจสุดขีดอีกด้วย เมื่อจู่ๆร่างนริศค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น และกำลังจะล่องลอยห่างออกไปจากชะง่อนผาแห่งนั้น สาวสวรรค์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก จนได้ยินกระแสเสียงจากผู้มีอำนาจ ได้ดังสนั่นเลือนลั่นลงมาจากเบื้องบน รุ่งรัศมีจับผู้รักของเจ้าเร็ว เจ้าจงใช้ดอกไม้อสาฟตีนำทางดวงวิญญาณคู่รักเจ้าไปเข้าร่างให้เร็วที่สุด ยังไม่ถึงเวลาที่เจ้าจะกระทำเยี่ยงนี้ เร็ว สิ้นกระแสเสียงจากฟากฟ้า สาวสวรรค์เข้าใจทันที แสดงว่าวิญญาณนริศได้ออกจากร่าง นานเกินกว่าเวลาที่กำหนดไว้ จึงรีบปฏิบัติตามคำสั่งจากสวรรค์อย่างเร่งด่วน ภายในห้องนอนเรือนล้านนา ร่างนริศนอนเหยียดยาวไม่ไหวติ่งอยู่บนเตียง ส่วนด้านนอกหน้าต่าง ห้องนอนเรือนล้านนา เงินยวงกำลังให้ดวงดีขึ้นไปดูนริศด้วยความสงสัย สายป่านนี้แล้วทำไมเจ้านายยังไม่ตื่น ดวงดียืนขาสั่นพับๆโดยไม่รู้สาเหตุ ขณะอยู่บนบันไดที่พาดอยู่ใต้หน้าต่าง โดยมีเงินยวงช่วยจับบันไดไว้ให้ ด้วยคำสั่งภรรยา ดวงดีได้รีบไต่ขึ้นบันได ขึ้นไปจนถึงขอบหน้าต่าง กำลังเหวี่ยงขาพาดคร่อมหน้าต่าง ก็ต้องชะงัก เย็นวาบตรงไขสันหลัง ตกใจขนลุกขนพองสยองเกล้า ตรึงอยู่กับที่จะร้องก็ร้องไม่ออก เมื่อเห็นเงาลางๆของผู้หญิงตัวเล็กชุดขาว ยืนอยู่ข้างเตียงเจ้านาย ยังหันมายักคิ้วหลิ่วตา ยิ้มให้เขาอีกด้วย ผี พอหลุดปากออกมาได้เท่านั้น ทั้งคนทั้งบันไดก็ร่วงลงมา ลุกขึ้นได้ดวงดีก็โกยแนบแบบไม่คิดชีวิต ทิ้งให้เงินยวงเป็นงงอยู่แต่เพียงลำพัง เหมือนที่เคยเป็น